สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องจ๋ากับบ่าวยุทธอีกคือเก่าจ้า
ครับ
มาพ้อกันในเที่ยงๆ เนาะ
ครับผม
เกือบบ่ายโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาพิกัดช่องสะงามจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันเลยจ้าว่าสิได้สิหมานบ่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเห็ดวาย แต่ว่าเฮาก็ลองมาหาเบิ่งเผื่อมีเนาะ
ครับผม
มาพ้อเห็ดเขียวจ้ะ ดอกแรก นี่ หน้าเขียว สลองมีดใหม่เนาะ เมื่อวานตัดเห็ด โอ้ย หนหวยมีดบ่เข้า มา ที่ดอกนึง เห็ดแดง เหลืองหนาฮอเนาะจ้ะ ดอกงามงาม นี่ เอ้ย งามงามเลย มาพ้อเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ห้อยเคียจนว่า เพิ่นเคียเอาหยัง ไก่เคียหรืออีหยังเคีย
งามเนาะ
คือมีดอกเดียว อุ้ย ดอกใหญ่เติบเนาะ ซ้ำนี่ถือว่าใหญ่เด้ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดกอเนาะ ดอกหนึ่ง อุ้ย งาม
ป๊าด เอาได้บ่
โอ้ย เพิ่งเข้าดงไง แต่ว่าก็เหมือนสิเอาได้เด้ แค่อันดอกเพิ่นอ่อนซื่อๆ เด้ แต่ว่ายังบ่ได้เน่าน่ะ เอาไปแกงเนาะ เอาได้อยู่ดอก นี่ขายังดีอยู่ เอาได้อยู่ มื้อนี้เห็ดมันหายาก เอาอยู่จ้ะ ไปแกงใส่กันเนาะ
ครับผม ครับ ดอกหนึ่งข้างใน
งามอยู่
เห็ดผึ้ง
ได้บ่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออ เอาล้างแกงได้อยู่
ครับผม
เนาะ
ดอกใหญ่อยู่
ป๊าด ยังงามอยู่เลยเนาะ แต่บานแล้วเนาะ
ครับผม
บานแล้ว แต่บานงาม ใหญ่อยู่เนาะ
ผม ตำป่น
ไข่เห็ดละโงกขาวเนาะ เห็ดดังงัว
ขาย
หนางัว ลางหม่องเพิ่นเอิ้นหนางัว ดังงัวเนาะ
ครับผม
บ้านเฮาเอิ้นดังงัว
แซ่บ
ๆ โอ้ย แต่แข็งเด้อ
แข็ง
โอ้ย ดังปักเลย
ขาแม่
เดี๋ยวเด้อ โอ้ ใหญ่แฮง
หมูใหญ่ใหญ่ อีกดอกหนึ่ง จุ่มๆ
โอ้ย
อ๋อ
แต่ว่าขาบ่ถึงยาวแหม ขาสั้นเอา ดอกใหญ่ขาสั้น พี่ เผิ้งเข้าดงใหญ่เนาะ
ครับผม
หน้าเขียวเนาะดอกหนึ่ง มาพี่มาพี่ พอเฮ็ดละโงกหมู่นึง
โอ้ โอ้
ละโงกเหลืองละโงกส้มพุ่นยาวไปเลย
สีเหลืองสีเหลือง อาพุ่น
พูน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 ยาวเป็นสายไปพุ่นเลย
พุ่น พุ่นเห็นเป็นเหลือง
พูนฟังพุ่นนำ พูนฟังพุ่นจัง
ๆหุ่นเห็นเหลืองๆนี่เก็บไปเลยครับผมมา
ไปเก็บก่อน มา
งามงาม
ดอกบานก็สิไปแกงใส่กันเนาะจ้ะ แกงใส่ดอกบานน้ำจังแสบ
เฮ็ดหายากพี่น้องช่วงนี้ <laughs> เหลือมปลายฤดูเนาะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้แกงแสบแกงหวานแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มีดใหม่หมานเนาะ
ครับผม
<laughs> ไปถอยมีดใหม่มาได้นี่ เมื่อวานมามีดบกเขาเลย อุ้ยไข่หลายเยอะ โอ้ไม่แท่งดา ไข่หน่อย เสียง คนมาหาเห็ดบ่
แม่นครับผม
ไข่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
พี่น้องมันกำลังเข้ามา
ฝนก็สิตก เห็นดากแน่เด้อ เห็นบ่
ครับผม
ไข่นี่งามงาม ซ้ำนี่ถือว่าไข่ใหญ่เด้นี่เห็ดละโงกเหลืองสมนี่
แม่นครับละโงกเหลืองดอกบ่ใหญ่ดอก ละโงกเหลืองสิดอกบ่ค่อยใหญ่ แต่ทางอุบลเพิ่นดอกใหญ่เด้
แม่น
ละโงกเหลือง
ไข่หน่อยเพิ่นเอาไว้
ยาวไปยาวไปอันนี้ดีไข่หนึ่งเกือบเหยียบ
อ๋อ sorry ตอนอันนี้ก็ว่าเห็นอยู่ติล่ะ ยามยางเอาบัดลงบัดนี้
แม่นครับผมแม่น
แม่นอยู่ โอ้ยดอกนี่พูแล้ว ไว้เป็นเสื้อเนาะเอาดอกนึง
ครับผม อันนี้เป็นพื้นตะบ้านนะ
จักสิได้เป็นเสื้อจักสิเป็นได้เป็นอาหารหอยบุ
<laughs>
ก็สิแม่นอาหารหอยก่อนน่ะ
ครับผม
ไปเอาทั้งพุ่นอีกหลายดอกอยู่
ครับพี่น้องเห็ดละโงก
กำลังงะเนาะ
กำลังงาเลย นี่ครับผมอีกดอกนึงมันเถาครับบ่แล้ว ครับผม โอ้สองดอกกำลังงามเลยเนาะ
อันนี้กำลังบานมือเสานี่ได้นี่
เนี่ยสองดอกกำลังงามเลยเนาะ โอ้
แต่บ่ใหญ่ รุ่นจูเนียร์ เออไม่แทงมือ กระปอรอด กระจ้อยร่อย
ครับผม
นี่ ดอกหนึ่งกอแดงเนาะไก่กันเลย
ครับผม
พี่มีดอกจูมอีกดอกหนึ่ง งามแท้ดอกนี่ อุ
กำลังแทง้ขึ้น
ยกำลังจูมเนาะ
ครับผม มา
เขาดงหน่อยเนาะ
ครับผม
อันนี้บ่ใหญ่ โอ้ยงามเนาะ
ก็เขียว สีเข้มดีขนาด ดอกนั้นเป็นเถาทิม
อัปเดตกระตาจากพี่น้อง ได้แกงแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะหาอีกจักหน่อย
ครับผมไป
เห็ดละโงกอึดละโงกอยาก <laughs> จอย
ครับผม
เห็ดกอแดงดอกหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้กำลังงามเลย นี่งามๆเป็ด พึ่งเขาได้นี่
คนละเขาเลยมั้ง
เขาเจ้า <laughs>
<laughs>
อุ้ยกอแดงงามๆเลยเนาะ
ครับผม
นี่
นี่ฝนกระลำพี่น้องเอ้ย
ฝนกำลังมาเด้อ
ครับผมสิในห้าวไปรถแล้วครับ
โอ้ กำลังพอเห็ดปะ
ฝนยำแล้ว ครับผม
ต่อเนื่องเลยเนาะจ้ะ
ฝนยำแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ยกำลังพอเห็ด พอเห็ดฟอเห็ด กำลังพอเห็ด ฝนไหล ตกแล้วลงเม็ดแล้ว ฝนตกแล้วพี่น้อง
ฝนยำแล้วครับสิเดี๋ยวเมื่อแล้วพี่น้อง
ฝนตกอย่างแห้งแล้วพี่น้อง
ไปครับเมื่
ไปมา
อ
ไปสรุปอยู่บ้านเนาะ
ครับผม ครับพี่น้องฝนยำครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ออกเมื่อแล้วครับพี่น้อง
ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง อู้น้ำนองเลย โอ้ยตกจะดามไหลปานนี้ก็เมื่อเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่